สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ จากร้าน ThinkAcc นะครับวันนี้เป็นรีวิวนะครับThinkPad L14 นะครับ L14 นะครับThinkPad L14 นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กปี 2020 นี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ จอ 14 นิ้ว ตัวนี้นะครับเป็น CPU Core i7 นะครับ 10610U นะครับ แล้วก็ตัวนี้อัดแรมมา 32 กิกนะครับ 32 กิก SSD นะครับ เป็นแบบ NVMe นะครับ1เทราไบต์นะครับ นี่นะครับ i7 10610U นะครับ Windows 10 Pro นะครับ ของแท้นะครับ ติดเครื่อง preload มาจากโรงงาน แรม 32 กิก SSD 1 TB NVMe นะครับ ตัวนี้ก็มีสล็อตแรมนะครับ 2 สล็อต <coughs> ขออภัยครับใส่แรมได้สูงสุด 64 กิกนะฮะ ก็คือสามารถใส่ได้สูงสุดก็คือ 32 กิกคูณ 2 เป็น 64 ตัวนี้จอ 14 นิ้วนะฮะ จอ 14 นิ้ว Full HD นะครับ ความละเอียด Full HD นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็น้ำหนักนะฮะ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 1.6 กิโลนะครับ ก็น้ำหนักกลางๆนะฮะ เป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้ได้ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ ก็คือวางตั้งโต๊ะทำงานอยู่กับโต๊ะหรือนะครับพกพาก็ยังพอไหวนะครับ 1.6 กิโลก็ไม่ได้หนักนะฮะ สามารถพกพาได้ไม่ยากลำบากจนเกินไปนะครับตัวเครื่องนะครับ เรามาดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย พอร์ตแรกนะฮะ ตรงนี้เป็น USB-C นะครับ เป็นพอร์ต USB-C ตรงนี้ก็เป็น USB-C นะครับ อีก 1 พอร์ตนะฮะ แล้วก็เป็นพอร์ต Ethernet LAN นะครับ เป็นพอร์ตสำหรับต่อสาย LAN ออกได้นะฮะ มีสายแปลง LAN นะครับ เสียบตรงนี้ได้นะครับ เป็นสายแปลงเฉพาะรุ่นนะครับ แล้วก็นี้เป็น USB ไซส์มาตรฐาน เป็น HDMI นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น SD card นะฮะ เป็น micro SD card reader นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่อง LAN นะครับ ก็ยังเป็นรุ่นที่มี <coughs> ขออภัยครับเป็นรุ่นที่มีพอร์ต LAN มาให้เลยนะครับสามารถเสียบพอร์ต LAN ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกก็คือสามารถเสียบใช้สายแปลงต่อ LAN ได้อีก 1 จุดนะครับ ก็ด้านนี้มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ ด้านขวามือ ตรงนี้เป็น แจ็ค 3.5 มิลนะครับ ก็ combo ระหว่างไมโครโฟนแล้วก็หูฟังนะครับ แล้วก็เป็น USB ไซส์มาตรฐาน นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องระบายความร้อนนะฮะ ตัวคีย์บอร์ดก็เป็น full size นะฮะ 14 นิ้ว แต่ว่า ไม่มี แป้นตัวเลขนะครับ ก็ tap point นะครับ แล้วก็ touchpad ขนาดค่อนข้างใหญ่นะฮะ ใช้งานสะดวก ผมคลิกซ้ายคลิกขวานะฮะ แล้วก็ scroll นะครับ ตรงนี้ มาดูด้านฝาหลังนะฮะ ฝาหลังของโน้ตบุ๊ก Gen ปี 2020 นะฮะของ ThinkPad ก็ คงยังคงสีเดิมสีดำเหมือนเดิมนะฮะ ก็โลโก้ ThinkPad อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีโลโก้ Lenovo สีเงินเงินนะฮะ อยู่ตรงนี้ก็ให้ความสวยงามเรียบหรูนะครับ แล้วก็ด้าน หลังตัวเครื่องนะครับ ก็อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ serial number แล้วก็สติ๊กเกอร์ license Windows นะครับ ก็ด้านล่างไม่มีอะไรนะฮะ มีช่องระบายความร้อน ธรรมดาปกติ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะฮะ ตัวเครื่องก็ ด้วยน้ำหนัก 1.6 กิโลก็จะหนักอยู่พอประมาณนะฮะ แต่ก็ไม่ได้หนักมากจนพกพาไม่ไหวนะครับ ก็ไซส์ 14 นิ้วก็ยังอยู่ใน rate ที่เราสามารถใส่กระเป๋าเป้ใส่กระเป๋าสะพายได้นะครับ ไม่ได้ มีภาระน้ำหนักเรื่องน้ำหนักมาก แล้วก็ความหนาของตัวเครื่องก็ไซส์ หนาแบบโน้ตบุ๊ก 14 นิ้วนะครับ ไซส์ปกติทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้นะครับThinkPad L14 เป็นโน้ตบุ๊กต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะกับงาน ส่วนใหญ่จะ เป็นงานออฟฟิศนะฮะ ใช้งานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ อาจจะใช้งานด้านตัวนี้เนื่องจากว่าเป็น CPU ตัว i7 10610U ที่ ความเร็วค่อนข้างโอเคระดับหนึ่ง แล้วก็แรมที่ใส่มา ค่อนข้าง พอกับงานโดยส่วนใหญ่นะฮะ 32 กิก เพราะงั้นเองตัวนี้สามารถรันงาน Word Excel โดยเฉพาะ Excel ที่ใช้ ชีตงานค่อนข้างเยอะ หรือว่าใส่สูตรค่อนข้างเยอะตัวนี้ประมวลผลโอเคนะครับ ก็ มีสินค้าอยู่ 3ขอโทษอยู่ 4 เครื่องนะฮะณตอนนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ท่านใดสนใจหรือว่า จะซื้อในนามบริษัทที่จะซื้อเหมานะครับ 3 เครื่องหรือ 4 เครื่องขึ้นไปเราก็จะมีราคาพิเศษให้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับ โอเค เสริมนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ลืมพูดเรื่องประกันนะฮะ ตัวนี้ ThinkPad L14 นะฮะ ก็ เป็นประกัน on-site นะครับ ศูนย์ไทยนะครับ on-site ซ่อมถึงบ้านนะฮะ ก็คือสามารถโทรเรียกช่างให้มาซ่อมถึงที่บ้านหรือที่ออฟฟิศเราได้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมีประกันนะฮะ เป็นประกันแบตเตอรี่นะฮะ 3 ปีนะครับ ตรงนี้นะฮะ 3 year seal battery ตรงนี้จะเป็นประกันพิเศษเนื่องจากว่าแบตเตอรี่นะครับ โดยปกติโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะฮะจะประกันแค่ 1 ปี ตัวนี้จะมีประกันแบตเตอรี่ cover มา 3 ปีเลยนะครับ ก็ใช้งานได้สบายใจนะฮะ ถ้ามีการเสื่อมของแบตเตอรี่นะครับ ในระหว่างนั้นเราสามารถเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ใหม่เลยนะครับ ในขณะที่เครื่องทั่วๆไปเนี่ยประกันแบตเตอรี่แค่ 1 ปีนะฮะ ถ้าหลังจาก 1 ปีแล้วก็ต้องเสียเงินซื้อแบตเตอรี่เองนะครับ อันนี้ประกัน cover 3 ปีเลย ก็เป็นตัวเลือกนะฮะให้กับ ทุกๆท่านนะฮะที่จะอยากจะพิจารณานะครับ ซื้อตัวนี้ไปใช้งานนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม